สวัสดีค่ะ พบกับจุ๊บแจงนะคะ ในช่วงผู้หญิงสวยเป็นค่ะ แล้ววันนี้นะคะโอ้ยเจอกันเช่นเคยแบบนี้นะคะ รับรองนะคะมีเคล็ดลับนะคะ สวยๆ งามๆนะคะนำมาฝากคุณที่ชมรายการอยู่ทางบ้านนะคะ ใครอยากสวยนะคะ แบบผู้หญิงคิดเป็นนะคะ ต้องชมรายการเลยค่ะอ่านะคะ วันนี้นะคะ สาวๆหลายๆคนนะคะ ต้องเบื่อแล้วนะคะ กับการที่จะต้องแบบว่าแต่งตัวออกจากบ้าน โอ้วันนี้ฉันจะแต่งหน้าโทนไหนนะ จะแต่งอายแชโดว์สีไหนบ้าง แล้วก็แต่งหน้าทุกวันนะคะ มันก็มีบ้างนะคะ สาวๆ บางคนเป็นสาวออฟฟิศนะคะอุ้ยจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ต้องแต่งหน้าตลอดเวลานะคะ ไม่รู้ว่าจะลงโทนไหนแล้ว ลงซ้ำไปซ้ำมานะคะ เกิดความเบื่อหน่าย แล้วมันทำให้เราไม่อยากไปทำงาน ไม่มีความสุขไม่สนุกกับการแต่งตัวนะคะ วันนี้ค่ะโอ้ยเอาใจสาวๆนะคะ ที่เบื่อการแต่งหน้าเบื่อเทรนด์การแต่งเปลือกตานะคะ เรามีนะคะการแต่งหน้านะคะอายแชโดว์นะคะ ตาที่อายแชโดว์นี่แหละค่ะ แปลกๆ ใหม่ๆนะคะ เป็นแฟชั่นนำมาฝากกันนะคะ เรียกได้ว่าสวยเวอร์จริงๆเลยนะคะ ด้วยอายแชโดว์หลากสีค่ะอ่านะคะ นี่ค่ะเป็นยังไงคะ อันนี้นะคะเขาจะเล่นนะคะ ลายแบบว่าเหมือนกับเล่นโทนนิดนึงนะคะ ออกจะโทนแบบว่าเหลืองเหลืองน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะเขาบอกผู้หญิงเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดติดขนตาด้วยนะคะ จะดูทำให้ดูตาหวานขึ้นนะคะ แต่ขนตาก็มีหลายแบบนะคะ บางคนตาเล็ก แต่ติดขนตาเยอะเกินไปหรือว่าหนาเกินไปก็ไม่สวยนะคะ ถ้าเกิดคนตาเล็กนะคะเขาบอกว่าให้ติดขนตานะคะ เส้นเล็กๆ ถี่ๆเรียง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 นิดนึง แต่ถ้าเกิดคนตาโตนะคะ ติดขนตาเส้นเล็กๆ ถี่ๆนะคะ จะมองไม่เห็นเลยค่ะ เพราะว่าเปลือกหนังตาของเรามันเยอะไงคะ เราต้องหาที่มันหนาแล้วก็ฟูนิดนึงนะคะทำให้เห็นช่อใหญ่ๆนะคะ จะทำให้เห็นแบบว่าขนตาเราแล้วก็ทำให้ตาเราดูเป็นประกายค่ะอ่าอันนี้นะคะโทนนี้นะคะอุ้ยถ้าอันนี้นะคะ แต่งไปทำงานไม่ได้ค่ะ จะต้องเป็นแต่งแฟชั่นหรือว่าแต่งเดินเดินทั่วไปนะคะ อันนี้จะแต่งเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ก็คือว่าอาจจะเป็นเทรนด์ที่แบบว่าไปปาร์ตี้ไป hang out กับเพื่อนๆ หรือว่าไปสังสรรค์หรือว่าเป็นงานแฟนซี อันนี้ควรนะคะแต่งได้นะคะ แต่เราสามารถมา adapt ได้นะคะในการแต่งเปลือกตาของเรานะคะ ให้เป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ อย่าไปเล่นติดขนตาที่แบบเป็นสีเขียวๆนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเทรนด์นะคะ อันนี้ก็น่ารักนะคะ ก็ดูคิดว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะ เก๋ๆนะคะ ในการแต่งหน้าเล่นๆนะคะค่ะ อันนี้ก็จะลงโทนแบบว่าธรรมดานะคะ แต่เขาจะมีแบบว่าเล็กๆน้อยๆเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรติดที่ขอบตาเป็นขนมเป็นแบบว่าพวกชีสพวกเค้กนะคะ อันนี้เป็นผีเสื้อค่ะ อันนี้ต้องใส่กับคอนแทคนะคะ สีออกแบบว่าฟ้าฟ้าน้ำทะเลนิดนึงนะคะ เน้นตาที่หวานฉ่ำนะคะ แล้วก็ลงอายแชโดว์แบบสีเทาสีดำนะคะ แล้วก็เน้นที่แบบว่าหางตานิดนึง อันนี้นะคะจะเป็นการวาดนะคะเหมือนคล้ายๆกับเออ สาวญี่ปุ่นนะคะ พวกแบบว่าอะไรนะคะ สาวญี่ปุ่นอ๋อนั่นแหละค่ะ พวกสาวญี่ปุ่นทั้งหลายนะคะ เขาจะเน้นกรีดเปลือกตานะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งอันนะคะทำให้ตานะคะ ที่คนตาเล็กนะคะทำให้ตาโตขึ้นด้วยนะคะ อันนี้เล่นลายสีสันนะคะ อันนี้ก็เหมาะกับแนวแฟนตาซีนะคะ ไม่ควรแต่งไปที่ออฟฟิศนะเดี๋ยวเพื่อนที่ออฟฟิศตกใจ เธอไปทำอะไรมาเนี่ยฮะไปทำอะไรมานะคะ ก็เน้นแบบว่าเป็นสีสันนะคะ ก็คือทำให้เราสวยงามนะคะ เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะ ที่เราสามารถแบบว่าเติมแต่งได้เวลาเราแบบว่าไป hang out กับเพื่อนฝูงนะคะอ่ะอันนี้นะคะขอเตือนนิดนึง ถ้าเกิดแต่งเล่นอย่างนี้หรือว่าแต่งไปงานนะคะ การล้างล้างตาเนี่ยสำคัญที่สุดนะคะ เพราะอันนี้มันจะมีพวกแบบว่า เอ่อเหมือนกากเพชรเขาเรียก glitter หรืออะไรเนี่ยค่ะ จะเป็นกากเพชร ถ้าเราล้างไม่สะอาดนะคะ หรือ cleansing ไม่ดีนะคะ หรือไม่ระวังนะคะ อาจจะทำให้เข้าลูกตาได้นะคะ มันจะระคายเคืองทำให้ตาเราเกิดอักเสบได้นะคะ ควรจะเช็ดแบบบอบบางและระวังมากที่สุดนะคะ ถ้าเกิดแต่งตาโทนเล่นแบบนี้นะคะอ่าต่อไปนะคะ เน้นสีสันที่เปลือกตาค่ะ ก็จะเป็นการเน้นแบบว่าโทนนะคะ เล่นไล่โทนนะคะ ก็คือจะเป็นชมพูเหลืองฟ้านะคะ ก็คือว่าเป็นแฟชั่น แต่อันนี้นะคะคอลเลคชันนี้ที่เรานำมาเนี่ยอาจจะแบบว่ามา mix and match หรือว่า adapt นะคะ adapt ในการแต่งตัวก็ได้นะคะ อย่างวันนั้นนะคะก็คือได้มีการแต่งตัวหลาย ๆ สีสันนะคะ แล้วช่างเขาก็แต่งให้แนวนี้ก็สวยดีนะคะ อันนี้จะเรียบๆง่าย ๆนะคะ เน้นที่การกรีดอายไลเนอร์เฉยๆนะคะ ก็จะทำให้ดูตาเราแบบว่าสวยนะคะ เหมือนตาของคุณพลอยเชอร์มานนะคะ คุณพลอยชอบแต่งตาโทนนี้นะคะ ก็สวยดีไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดใครที่แบบว่านึกไม่ออกก็ลองแต่งดูก็ได้นะคะ แต่เน้นเลยนะคะสำหรับสาวๆนะคะที่ชอบนะคะกรีดอายไลเนอร์นะคะ ถ้าเกิดเป็นคนตาโตอยู่แล้วไม่ควรที่แบบว่าจะกรีดเส้นหนาเยอะนะคะ เล่นเล็กๆก็พอแล้วค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นงาน paint ค่ะ ก็ paint เหมือนว่า paint เป็นนกนะคะ ดูดีๆเป็นนกนะคะ เป็นนกแล้วก็มีปีกเห็นไหมคะ แล้วก็จะมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรกากเพชรติดนิดนึง อันนี้ก็เหมาะกับการที่แบบว่าเป็นแฟนซีหรือแฟชั่นโชว์หรือถ่ายหนังสือ หรือว่าแบบว่าถ้าเดินเล่นก็อาจจะเป็นพวกแบบว่าแนวแบบเด็กที่แต่งพวกคอสเพย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่แบบว่าเป็นกลุ่มๆของพวกเรานะคะ อย่าแต่งไปเดินถนนนะคะ เดี๋ยวคนข้างๆตกใจนะคะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดาวนะคะ เก๋ๆนะคะ เป็นสาว hardcore นิดๆนะคะ เป็นร็อก rocker นิดหน่อยนะคะ อันนี้ก็น่ารักนะคะ เพราะเดี๋ยวนี้นะคะทั่วไปนะคะ ก็เห็นน้องๆนะคะ หรือแบบว่าหลายๆคนนะคะก็ชอบเขียนดาวที่โหนกแก้มอย่างเงี้ยมาเขียนที่ปลายตา แต่ระวังนะคะ พวกนี้นะคะ พวกเอ่ออายไลเนอร์ต่างๆนะคะ จะเข้าไปในลูกตานะคะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ ในการกรีดหรือว่าเขียนนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ระคายเคืองและทำให้เราตาอักเสบได้อย่างที่เตือนกันตั้งแต่แรกนะคะอ่ะต่อไปนะคะนี่ค่ะ แต่งโทนนี้นะคะก็เรียกว่าเป็นหลายสีสันนะคะจะเน้นที่สีทองสีทองสีเขียวนะคะที่หัวตานะคะทำให้ตาเป็นประกายนะคะแต่คิ้วนี่ก็สำคัญที่สุดนะคะถ้าเกิดเรายกคิ้วขึ้นไปเยอะเนี่ยเราก็จะแต่งพวกช่วงเนื้อตาได้เยอะแต่ถ้าเกิดใครที่ตาเล็กแล้วก็หนังตาน้อยนะคะก็ไม่ยากค่ะเขาบอกเลยนะคะว่าให้ลงนะคะกรีดอายไลเนอร์หนาๆจะทำให้ตาโตขึ้นนะคะแล้วก็เล่นสีสันนะคะบนเปลือกตานิดนึงนะคะก็จะทำให้เราดูตาโตขึ้นค่ะนี่ค่ะอันนี้ก็น่ารักนะคะก็คือได้เรื่อยๆนะคะแต่ถ้าแต่งตาจัดเต็มแล้วนะคะปากไม่ต้องเด่นนะคะปากอาจจะทาสีแบบว่า nude nude soft soft นิดนึงนะคะทำให้ดูแบบว่าเอ่อไม่เยอะเกินไปไม่งั้นหน้าเราจะจัดเต็มนะคะโอ้ปากก็เด้งตาก็เด้งนะคะไม่ได้ค่ะพอตาเราชัดแล้วปากแบบว่าสี soft soft เบอร์เบอร์พอแล้วค่ะ nude nude พอแล้วนะคะแค่นี้เราก็ดูเก๋ไก๋เป็นธรรมชาติแล้วล่ะค่ะนี่เป็นยังไงคะจะบอกเลยนะคะว่าการแต่งตานะคะหลายๆคนนะคะก็คือว่ามีเทคนิคในการแต่งไม่เหมือนกันนะคะแต่ใครนะคะที่เบื่อแล้วก็จะดูนะคะจากที่แบบว่าเอามาให้ดูแล้วเนี่ยเราอาจจะไป mix แล้วก็แบบว่าไป adapt นะคะในการแต่งตัวของเรานะคะ ทุกๆวันที่เราออกไปออฟฟิศก็ได้ค่ะอ่านะคะอ่ะเรื่องแต่งหน้าแต่งสวยไปแล้วนะคะแต่เรื่องนี้สิคะเอาใจค่ะสำหรับใครๆที่รักสุนัขนี่สาวๆหรือหนุ่มๆหลายๆคนนะอุ้ยเป็นคู่รักกันนะคะชอบซื้อหมาให้กันค่ะชอบซื้อน้องหมาให้นะคะตัวหนึ่งนะคะหลายหมื่นค่ะแต่พอเลิกกันนะคะอุ้ยปล่อยให้หมาเป็นหมาเป็นแบบน้องหมาหัวเน่าไปเลยนะคะแต่ถ้าเกิดใครรักแล้วนะคะตอนนี้ลูกน้อยของคุณนะคะกำลังเข้าสู่วัยผสมพันธุ์เขาบอกว่าวัยติดสัตว์นี่นะคะเขาเอาใจนะคะสำหรับนะคะ Hot Doll Sex Toy น้องหมานี่นะคะเขาบอกเลยนะคะมีนี่เห็นไหมคะเป็นอุปกรณ์นะคะที่ทำให้น้องหมานะคะลดความกัดมันนี่ <laughs> ลดความกัดมันนะคะของแบบนี้ก็มีด้วยนะคะไปดูอุปกรณ์นะคะเขาบอกว่าช่วยน้องหมาต่างๆนานานะคะสามารถนะคะเข้าไปดูได้นะคะเขาจะมีนะคะนี่ค่ะ Hot Doll เนี่ยจะมีแบบว่าพวก sex toy ของหมาต่างๆนะคะในการช่วยเหลือน้องหมานะคะก็จะมีหลายรูปแบบนะคะแล้วเขาก็บอกว่านะคะมีทั้งของหมานะคะเพศผู้เพศเมียมีทุกไซส์แล้วก็สามารถนะคะทำให้แบบว่าเขาเป็นเขาก็คิดว่าน้องหมาคนนั้นเนี่ยแบบว่าเป็นแบบว่า เป็นเหมือนแบบว่าแฟนเขาได้ปลดปล่อยเต็มที่แล้วบางคนก็บอกอุ๊ยตอนกลางคืนนอนนอนอยู่อยู่ดีๆทำไมแบบว่าหมาฉันลุกมาขี่ขาฉันนั่นแหละค่ะแสดงว่าเขาอะเป็นติดสัตว์นะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าน้องหมาตัวเมียนะคะเขาก็จะเป็นรอบเดือนตอนนั้นนะคะเขาจะติดสัตว์เหมือนกันนะคะเราก็ต้องหาวิธีอันนี้จะเป็นแบบว่าเหมือนกับก้นนะคะนี่ค่ะอุปกรณ์เห็นไหมคะนี่นะคะเป็นอุปกรณ์ของน้องหมาเขาก็จะแบบว่าขึ้นไปขยม ขึ้นไปขึ้นไปขี่บนหลังนั่นนะคะนี่นะคะแล้วก็ตรงตรงตรงวัสดุตรงก้นนะคะเขาก็จะเจาะรูเอาไว้นะคะก็จะมีหลายรูปแบบนะคะเห็นไหมนี่นี่นี่ก็น่ารักนะคะราคาเขาก็บอกว่าค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะแต่ก็ลองดูนะคะมันจะมีตามเว็บไซต์หลายๆเว็บเว็บนะคะที่เขาแบบว่าสามารถหาได้หาได้นะคะเมืองไทยของเรานะคะตามห้างใหญ่ๆหรูๆนะคะดังๆก็มีนะคะตอนนี้นะคะที่เขาอะนำเข้ามาขายนะคะแต่ราคาก็ลองเช็คกันอีกทีนึงนะคะหรือว่าไม่งั้นก็บ้านเราทั่วไปก็ที่จตุจักรอะไรอย่างนี้ก็น่าจะมีนะคะแต่เราต้องไปสืบดูก่อนนะคะการทำความสะอาดก็ง่ายนะคะก็คือว่าพอน้องหมาเสร็จภารกิจนะคะเขาก็สามารถเอาไปล้างน้ำทำความสะอาดได้นะคะแล้วก็กลับมาให้น้องหมาใช้ใหม่ได้นะคะโดยที่ไม่ต้องมากวนใจเราเพราะว่าเขาก็คิดว่าเขามีแฟนอยู่แล้วถ้าเกิดเขารู้สึกว่ากลัดมันมาเมื่อไหร่เขาก็จะได้แบบว่าไปยุ่งกับว่าของเล่นของเขานะคะมีจริงๆนะเราก็คิดว่าไอ้พวก sex toy อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีแค่เฉพาะแบบว่าเออเป็นเล่นของแบบว่าคนที่แบบว่า ในช็อปที่สำหรับคนแต่ตอนนี้นะคะข่าวดีแล้วนะคะสำหรับน้องหมาก็มีนะคะ sex toy นะคะโอ้ hot dog นะฮะน่าน่าน่ารักนะคะอ่ะต่อไปนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับนะคะอัปเดตนะคะเครื่องประดับ ในปี สองพันสิบสอง นี่เครื่องประดับนะคะตอนนี้ฮิตฮอตมากนะคะเขาบอกว่าบางคนนะคะใส่เสื้อผ้าเดรสหรือเสื้อผ้าธรรมดาธรรมดาเรียบๆนะคะแต่เน้นที่เครื่องประดับเขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นอ c เซสซอรี่ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอต่างหูหรือแหวนหรืออะไรก็แล้วแต่อ c เซสซอรี่มีสิ่งสำคัญนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยบางทีเสื้อผ้าเนี่ยเบเบธรรมดาแต่อ c เซสซอรี่เนี่ยเขาบอกเลยปี สองพันสิบสอง เครื่องประดับเขาเป็นยังไงนี่ค่ะเห็นไหมคะจะเป็นแนวนี้นะคะแต่ตอนนี้นะคะที่ฮิตฮอตมากๆเลยเขาจะเป็นแนวสีสันสีสันต้องมาก่อนนะคะเพื่อให้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรเวลาสวมใส่แล้วมันจะดูเด่นมีสง่าแต่ไม่ใช่บอกว่าโอ้โหใส่ชุดลายแล้วยังมีแบบว่าเครื่องประดับเข้าไปเยอะแยะมากมายนะคะเขาบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นเครื่องประดับหลากสีอย่างนี้นะคะเสื้อผ้าเนี่ยอาจจะเป็นสีพื้นหรือว่าสีอ่อนๆสีซอฟต์ๆนะคะหรือถ้าสีจัดจ้านก็เป็นสีเดียวไปเลยไม่ใช่บอกว่าใส่เสื้อสีเขียวกระโปรงสีแดงแล้วก็สร้อยแบบอันนี้เต็มไปหมดนะคะมันเยอะไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกอันนึงนะคะที่เก๋ไก๋ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าทรง ทรงอินทนูนะคะเป็นสีทองนะคะอันนี้ก็เก๋ดีนะคะใส่เสื้อยืดก็สวยอันนี้ก็ฮิตนะคะตอนนี้บ้านเราฮิตมากนะคะแนวสีสันแบบนี้นะคะอันนี้จะเป็นไม้กางเขนนะคะก็จะมีหลายแบบนะคะก็คือจะเป็นทั้งพลอยเทียมพลอยแท้หรือว่าเป็นพลาสติกนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นแฟชั่นปกตินะคะเป็นพลาสติกก็พอแล้วค่ะใส่เล่นๆเก๋ๆนะคะแป๊บๆแฟชั่นมันก็เปลี่ยนแล้วนะคะไม่ต้องไปลงทุนซื้อเยอะค่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเงินชุบโครเมียมปกติค่ะจะเป็นสีเงินเงินนะคะก็ใส่กับเสื้อผ้านะคะถ้าสีเงินเนี่ยแนะนำนะคะสีเงินสีทองเนี่ยถ้าใส่กับพื้นดำเนี่ยจะเด่น อย่าใส่นะคะเป็นพื้นขาว ถ้าพื้นขาวมันจะดูทำให้ยิ่งแบบว่าจมลงไปนะคะ อันนี้เขาบอกฮิตมากในหมู่ดารา ไม่ว่าจะเป็นพวกคุณพลอยเชอร์มาน น้องเอ่อคริสหอวังพลอยหอวังหรืออะไรนะคะ ตอนนี้เขาชอบใส่แบบกำไลเล็กๆหลายๆหลายๆสีนะคะ เป็นข้อๆอย่างเงี้ยนะคะ คือของอะไรที่เหมือนของเล่นเด็กๆอะค่ะ ตอนนี้เขากำลังฮิตนะคะ โดยเฉพาะนะคะสร้อยข้อมือที่เป็นแบบนี้ตอนนี้ช่วงนี้ฮิตมากกระแสฮิตมากนะคะ จะเป็นเชือกผสมกับลูกปัดนะคะ เป็นหลากสีนะคะ บางทีอ่ะเขาขายกันเป็นแบบเซตๆอย่างนี้นะคะ มีหลายๆสีนะคะ ก็ไปลองหาดูกันนะคะ ราคาถูกๆก็เยอะแยะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสร้อยนะคะสร้อยที่แบบว่ามีเขาเรียกว่าอะไรนะคะ พวกคริสตัลหรือว่าจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นพลาสติกที่แบบว่าคือสามารถตกแตกตกตกได้แต่ไม่แตกนะคะ แต่พวกคริสตัลเนี่ยจะราคาสูงนิดนึงนะคะ พวกนี้ก็จะเป็นแบบสีสันให้เราแบบว่าใส่ออกมาแล้วก็จะดูเด่นดูมีออร่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวงระยะ ถ้าเกิดเป็นทรงพวกนี้จะฮิตนานมาก อันนี้จะเป็นแหวนดอกไม้ มันได้แรงบันดาลใจมาจากไหนคะ ของปราด้าค่ะ อันนี้นะคะเขาจะมีสร้อยดอกไม้เห็นไหมคะ ที่เป็นแบบว่าเพชรใหญ่ๆ แล้วมีดอกไม้ตรงกลางต่างหูที่ติดผมแหวนเวิร์นนะคะ เขาจะแบบว่าได้มาจากดีไซเนอร์ของปราด้านี่ไงคะที่บอกเมื่อกี้ ตอนนี้นะคะเหล่าดาราซูเปอร์สตาร์ไทยแลนด์นะคะฮิตมากๆค่ะ โดยเฉพาะน้องๆเด็กแนวทั้งหลายนะคะ เห็นใส่กันเต็มข้อเลยค่ะ ยิ่งใส่หลากสีได้เท่าไหร่ ยิ่งมีหลายๆแบบได้เท่าไหร่นะคะ ยิ่งชอบ เด็กๆชอบ แล้วราคาไม่สูงนะคะ ไม่ต้องไปซื้อแพงค่ะ เดี๋ยวก็เลิกคิดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมุกนะคะ ประดับด้วยหัวใจนะคะ ก็เก๋ไก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ใครชอบแบบไหนนะคะ หรือคิดว่าเครื่องประดับชิ้นไหนนะคะ เหมาะกับเรานะคะ ก็ไปหามานะคะใส่นะคะ ไม่ต้องไปซื้อแพงค่ะ ไม่จำเป็นค่ะ ของแพงไม่ใช่ว่าจะดี ของถูกบางอย่างดีกว่าของแพงอีกนะคะ เพียงแต่ว่าเราจะสรรหามาใส่อะไรให้เข้ากับตัวเราเองค่ะ โอ้เป็นไงคะ วันนี้นะคะหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้านะคะ หรือว่าเทรนด์ accessory สองพันสิบสอง หรือว่า sex toy น้องหมาเป็นไงคะ คงจุใจนะคะ แต่ตอนนี้สิคะ น้องนุกกับน้องแอมรออยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงจุ๊บแจงนะคะ ผู้หญิงสวยเป็นหมดเวลาแล้วค่ะ พบกับน้องนุกน้องแอมนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะต้องขอขอบคุณพี่จุ๊บมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับเทรนด์นะคะ เครื่องประดับแล้วก็เทรนด์สีตาแบบว่าโอ้เป็น rainbow แบบสวยมากๆเลยนะคะ สาวๆ คนไหนไปตามกันได้เลยนะคะ เจ้าแม่แฟชั่นอย่างพี่จุ๊บเนี่ยมาแนะนำให้ถึงที่แล้วนะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะท้ายรายการของเราก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ เสื้อผ้าจากร้าน Eco Flower ค่ะ Indie Punk Berry I am Pie และร้านไนสเกะนะคะ แต่งหน้าโดยประกบซินดี้กรุ๊ปนะคะด้วยเครื่องสำอางจาก บี เอส ซี ด้วยนะคะและ Miss Lily ด้วยค่ะ และวันนี้ต้องขอขอบคุณดอกไม้นะคะ สวยๆจากร้านคุณโกร้านดอกไม้ด้วยนะคะเอาละค่ะวันพรุ่งนี้นะคะสาวๆที่เป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องไขมันตามร่างกาย อยากดูแลรูปร่างให้ดีขึ้นนะต้องติดตามกันเลยนะคะ ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมค่ะ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง Star Channel แห่งนี้วันนี้นุกลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สนับสนุนให้ผู้หญิงคิดเป็นโดย ซี ดี Call Center คิดถึง ซี ดี ที่นี่เบอร์เดียว